หมดยัง หมดยัง พี่หวังหมดยังเนี่ยมาพี่หวังนี่หมดหลายต้น
นู้นไงอีกสองต้น
พี่ พี่เอามานี่เลยก็ได้
อยู่ต้นไม้น่ะต้นต้นใบข้าวอ่ะ
นี่มา อันนั้นให้พี่หวังไปเลย อันนั้นอะไรนะ
จันจัน
ฮะ
ไปเอาใต้ต้นไม้เนี่ยมาต้นหนึ่งนะ มะเขือหรืออะไรนะ
ไหน อีก
พริกเออเอามาปลูกแล้วเดี๋ยวไปปลูกตะไคร้นู้น หนุ่ยหมดแล้วไม่ใช่เหรอฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืมอันนั้นเหลือนั่นนะขุดไปแล้ว มันยังไม่หวังเหลือที่นั่นอีกต้นแล้ว
เพราะมันมันจะเสมอกันไหม
จะหนู เนี่ยรอ
ก็เนี่ยเหลือแค่เนี้ย
มันคนละพันกันพี่ ละพัน
ฮะ
น่าพี่ มาขุดอีกหลุมนึงขุดหลุม
สองหลุมแล้วแน่สองหลุม
นู้นข้างหลังพี่นุ่น
เอา
จะใครปลูกเลย
ตะไคร้โน้นปลูกตรงน้าเสิร์ชถือยืนอยู่นะ
พูดถึงนะปลูกที่นี่เนาะ
เขาเปลี่ยนไปไหมละ
บัวดอกพอ มันดกดก
หมดยัง
หมดแล้วจ้า
อยู่กับพี่หวังนะอีกที่ต้นนะ
หมดแล้วนี่ก็หมดเหมือนกัน
เอาได้สองหลุมไม่ใช่นะ
หมดย่างที่ในผักเราอ่ะ
ยังโน่นตะไคร้น่ะเพียบเลย
นี่มีผักชีไปเรื่อยด้วยนะเนี่ย
เอารถเลยหนูรถเลย
นี่ไงนี่ไง นี่ผักชีไปเรื่อยเนี่ย เขาไม่วงใส่นี่
ใส่วงเนี่ย จันจันจัน
วงเดียวเนี่ยมันนี่มันกระนั้นมันก็แตกตัว
พี่ก็แซมไปกับเขาเลย
จันจันเอามานี่เลย
แล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเขาปลูกอะไรเนี่ย
ไม่มีไม่มี
แตก
ไม่มีจันไม่มี จันเอามาปลูกอะ
วงนั้นอะไรอ่ะจะเอาผักชีไปเรื่อยใส่ได้ไหม กว้างหน่อย
เขาเอาปลูกข้างตะไคร่นะเอาจะได้เก็บค่อยลาก
อะ
เขาบอกพอแล้วเขาบอกขุดกว้าง
ใช่มันขุดกว้างแต่ไม่ต้องขุดลึกไง ลึกยิ่งดีมันจะได้ไม่ขึ้นโคนไว
หนักแบ๊
น้ำติดเนี่ย หากต้องให้หากมันออก
อันนี้อะไรนี่ขาไงเนี่ย
ที่ฉันรักษาเหรอ จระเข้
<laughs>
จะรักษาเหรอ นี่เขาไม่ค่อยนิยม
สะท้อนถ่ายคลิปแล้วเร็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 ว
โรงเรียน
เออเอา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  ถ่ายคลิป
เดี๋ยวยากคอนะสักออกได้
เขาจะออกคลิป
เออนะ
ไม่ถ้ามันถ้ามันแตกแล้วเดี๋ยวมันก็คุมหมด
เออ
แต่อันนี้มัน
เอากองัดเอากอมันออกเลย ยายคนที่ปากดียายขุดเอาตัวได้เหรอ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกคลิปแล้วเร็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 ว
ไม่ยากยาก
ปิ้งไว้ในกระถาง
ไหวเล่าเนี่ย
ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด เออ
ดังไปอ่ะ ก็ผมลืมเลย ขอไปแล้วหนึ่งอันหนึ่งคุณใช้มือถือได้ วันนี้มือหอนได้เลยวันนึงไง ไม่ได้แย่งคิดกูขุดแบบนี้ไม่ได้เหรอ เอาแค่ กินกิน ให้เดียวมันยังกินได้ กินได้กูต่อให้
ต้นถั่วต้นถั่ว อันนี้ปลูกต้นกระถิน
ไม่ใช่
คิดว่าปลูกต้นกระถิน
ใช่ค่ะ
ปากหลุมปากหลุม นี่นี่
จะพอเด็ด
อ้าวเดี๋ยวต่อไปจะปลูกแปลงกันละ ปลูกเลย
จะพอเลย
ฮะ
ยังยังไม่ยาวไม่เกินมาแค่เขานี่ขั้นกลางแล้วเนี่ยมันแหละมันแหลมแล้วก็หนักเลย
เอา
เอาเท้าเหยียบไปเลย
ตัดขาดยัง ไม่ขาดเอามากลางเลย
ดูดูหัวคนข้างหน้าด้วยเด้อ
เฮ้ย เฮ้ยเวลามันเป็นเครือแล้วกินมะขามนะมาใส่ได้สองอันเลยยาวมาเลยเออไปทางนู้นแถบนึงจับลงมาอยู่น่ะพี่จันดันไปทางแถบนู้นเลย
ให้ให้ลูกมันรอดลงข้างล่าง
อันนี้ทำสะพานข้ามแม่น้ำโขง
มาทางนี้แถบ
ใช่ไหม อันนี้อันนี้อันนี้กองเชียร์อันนี้กองเชียร์ จะปลูก
ไม่ใบไม่
ไข่ลูกดกกระปลูก
จันนะหน่วย
สองคนเอง
เป็นอันนี้ปลูกไม่ได้
ของพี่พี่คนเดียว
เป็นอะไรปลูกไม่ได้
มันเลือดเลือด
ตายเลยนะเป็นประจำเดือนก็ไม่ให้แตะนะเป็นประจำเดือนไม่แตะ
ฮะ
เอาความรู้ใหม่คุณไม่รู้
โอ้ยร้อน
เด็ดก็ไม่ได้ปลูกก็ไม่ได้
ฝนที่มาวันเขาเดี๋ยววะเนาะ นุ้ยวันข้าวยังนุ้ย วันข้าวยัง
อย่าง
เนื้อฝนมาอยู่นะ
ที่แรกจะหวานเมื่อวานวันที่เก้าไง
ปลูกแฟงปลูกแฟง
ว่าจะให้เก้าเก้า
ท้องให้ให้ให้ได้หกต้นไอ้อีก
เฮ้ย กูที่สัมภาษณ์เป็นบักเฟกขึ้นถึงเนี่ยขั้นกูนั่งกูหักแล้วก็ใส่ได้
หก หกหกต้นท้องหกต้น
เป็น
ไม่ได้ท้อง
ไม่ไม่ไม่เผื่อเผื่อได้ให้ตกคนต้น
ไอ้ท้อง ก็ดินพุทธมาใส่
แล้วทำ
ดินดินกระถาง
ทำใหม่ เอ็มโดนแน่พิม
แล้วกูแล้วไม่ช่วยทำเลยอ่ะ
กอยังกอเนี่ย
ให้ให้ได้หกต้นท้อง ให้ให้ให้รอบเสานะ
เฮ้ยกูมาให้ตัดกิ่งไม้
เหลืออีกสาม ท้องปั้นมาสามชุด
เออทองไอ้ปลูกดีกว่าไอ้ทองปลูกดกลูกดก
สามชุด
พวกมึงก็ขี้ข้านมึงก็หาอ้างไว้ทั่ว
แล้วมันเลิกปลูกมันมีลูกหรอก
เออสุดตาเลยกูที่เด้าให้ได้ไหม
มะละกอพละท่วมหลังคาบ้านอยู่เปล่า
ปลูกแล้วก็เด้าพ่อ
มีทรายไหม
อันกระทองอะ
ต้นทรายหยอดยัง
บ้านบ้านกูกูบักกับบักยมบักยมกระเทยกูมีหน่วย
เทพปลูกมะกอนะอะไรนะ
อันวันนี้กบกินเดือน กบกินเดือนแล้วอันยาว่าอันพ่อมันไปเดาต้นบักยมกูไปมันกูมีหน่วยว่าซั่นกูบ่แม่นผีบ้าจะหาเดา
ปลูกผักปลูกปลูกแฟง
นี่
นี่นั่นแน่นั่น
นี่ท้องอีกสองหลุม
ตอนบ่ล้มแล้วก็ดึงพอนะ
ทำมาสองหลุม
ระหว่างเขาเฮ็ดโยงเชือกไว้พอนะ
เชือกดึงก็ได้
อืม หัวคิดอีนุ่ยมันตัวนั้น
เดี๋ยว
การล้มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นมันออกมาแท้ๆต้องค้ำยันทั้งหมดนี่แหละ
อันจะ การจะหวังแล้วเขาจะตามเสา
นี่เนี่ยบักแฟงไงติเนี่ย ลองตำดูดิโอ้ถ้ามันเป็น
ดูหนูลองตำดู
หลักเนี่ยมันโอ้ยห้าเซนนี่ก็ผัวไก่มันดอกเนี่ย เอายามาใส่ให้มันได้โอ้ยคุณคงก็ที่ได้ไปต้มตะหมานก็ที่ได้ต้มสู้เมียไม่กิน